โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับผมนะอ้อทุกคนจำผมไม่ได้ทุกคนโทษทีโอเคครับผมวันนี้ทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้อยู่กับผมฟรีโต๊ดก็เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ในวันนี้ครับทุกคนพี่ฟรีโต๊ดก็จะโปรโมทเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Apexcraft นะครับผมนะซึ่งดูจาก GUI แล้วก็ Resource Pack ของเซิร์ฟนี้ที่ผมโหลดมาแล้วครับทุกคนคือแบบว่าว้าวสุดยอดมากทุกคนก็คือการโหลดก็คือทับ RP นั่นเองครับทุกคนนี่แล้วก็จะมีแบบว่าขึ้นด้านซ้ายโอ้มีเต่ามาให้ขอผมด้วยโอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้ยคุณเต่าใจดีจังเลยอ๋อเขาเป็นแอดมินโอ้ยขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมขอลองใส่เสื้อที่แอดมินให้ผมมาก่อนว้าวนี่เป็นชุดเต่านี่นะทุกคนว้าวชุดเต่ามีชุดแมวเหมียวด้วยผมใส่ไม่เดี๋ยวนะเต่า นี่มันเป็ดนี่หว่าเฮ้ยโทษทีทุกคนเอาเป็นว่าเรามารีวิวเซิร์ฟกันต่อดีกว่าทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Apexcraft นะครับผมนะก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็นี่ครับทุกคนพอเข้ามาก็จะบอกว่ายินดีต้อนรับนะฟรีโต๊ดเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ก็จะอ่านกฎและข้อบังคับก่อนเล่นเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดโอเคทุกคนไหนเรามาดูกฎจะบอกว่ากฎอยู่ตรงไหนเราจะตามหากฎกันนะครับแต่นี่มันมีรางวัลด้วยทุกคนเราจะแบบว่าลองเดินดูก่อนทุกคนคำสั่งต่างๆในเซิร์ฟเวอร์เหรอ spawn TP อ๋อเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนมีการเลือกอาชีพด้วยผมขอลองเลือกอาชีพนักขุดเหมืองแล้วกันทุกคนผมคือ miner ทุกคน miner คุงตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่32อันด้วยนะทุกคนเหมือนผมจะเป็นเทพทูของเซิร์ฟนี้แฮะ up level ดาว อ๋อนี่เป็น rank ครับทุกคนรับของประจำวันว้าวได้กุญแจฟรีด้วยโอ้ได้3กุญแจแล้วก็ว้าว warp มาที่โซนกล่องสุ่มนะครับก็คือมีระดับ rare นะครับ normal แล้วก็ easy เลยซึ่งระดับ rare แจกฟรีด้วยทุกคนเอ้ยสุดยอดแต่เราต้องดูก่อนนะครับว่าของมันเป็นยังไงอ๋อของเป็นแบบ survival นะครับผมไม่ได้แบบว่า มีเป็นของโหดนะครับเป็นของที่แบบว่าเป็น เอามาแบบโอ้เราได้เป็นเศษขยะชิ้นหนึ่งที่ชื่อว่า Amethyst Charge อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นว่านั่นแหละครับทุกคนโอเคทุกคนเรามาสุ่มกันดีกว่าทุกคนนี่กล่องระดับ rare นะครับทุกคนเราจะสุ่มได้อะไรระดับแบบว่าสูงสุดนะครับแต่ว่าเหมือนอันนี้จะสูงกว่านะแต่ว่าผมต้องเดินหาในเซิร์ฟไปก่อนครับทุกคน ได้เป็นเหล็ก oh no กล่องระดับ rare ได้เหล็กโอ้โหดีจังเลยทุกคนมาเรามาที่กล่องนี้ดีกว่ากล่องนี้มีโอกาสได้อะไรบ้างอะอยากรู้อะอุ้ยเอ้ยผมสามารถกดคลิกขวาได้เลยอ๋อกล่องนี้คือมันกดคลิกขวาได้เลยครับทุกคนได้ของเยอะมากเลยอะผมมีธนูมีที่ขุดนี่เป็นจอบนะครับขวานแล้วน่าจะขาดดาบอ๋อนี่เป็นโอ้นี่เป็นผมนึกว่าดาบเป็นนี่ตกปลาทุกคนโอ้ยได้ดาบมาแล้วทุกคนคูซานากิสวอตดูมันดูโหดยังไงไม่รู้ทุกคนเหมือนเราจะเหลือแค่ปีกแค่ทุกคนเราจะสุ่มไหมอุ้ยได้เลยทุกคนเราโชคดีจังเลยเราบินได้ไหมบินไม่ได้ครับทุกคนแต่เราวิ่งเร็วมากทุกคนว้าวอ้ายตกอ้ายตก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 โอ้ยเกือบตายทุกคนเอ้ยเรากลับไปที่ spawn ก่อนดีกว่าครับทุกคนไปเราแบบสุ่มมามากพอแล้วครับมาแล้วก็จากนั้น เราจะไปไหนกันก่อนดีเดี๋ยวผมขอลองเดินดูก่อนนี่เป็นตลาด อันนี้เป็นร้านขายปลาสามารถมาขายปลาได้ตกปลาหมึกปลาไหลปลาช่อนสามารถมาขายได้เลยนะครับทุกคนว้าวอ๋ออะไรขึ้นเต็มจอเพราะว่าผมสุ่มยังไงล่ะทุกคนมีเทพทูสุ่มของแล้วคนก็งงว่าอะไรขึ้นเต็มจออ๋อทุกคนนี่คือมี quest อันนี้เป็น quest ครับโซน quest ก็อยู่โซนนี้เลยนี่ถ้าผมแบบว่าพูดไม่ค่อยแบบว่าจะชัดหรือว่างงๆก็ขออภัยครับผมนะเพราะตอนนี้เป็นเวลาที่ดึกมากทุกคนนะพี่ก็มาอัดคลิปแบบว่ารวดๆยาวๆแบบว่าอัดคลิปมาราธอนทุกคนเราไปดูกันที่โซน warp ดีกว่าครับทุกคนว่ามันมี warp อะไรบ้าง ไป ปึ๊บจะมีโลกสร้างบ้านหาของโลกสร้างบ้านหาของ2โลก Nether โลก The End โซน PVP ตีบอส dungeon กล่องสุ่มร้านค้าโอ้ร้านค้าน่าสนใจนะแต่เราไม่มีตังค์อ่ะทุกคนเอานี้เราไป dungeon ดีกว่าทุกคนเราตัดสินใจแบบว่าได้เฉียบแหลมมากแล้วที่เราจะมา dungeon แล้วก็นี่ก็คือ quest ของ dungeon ก็คือเป็นชุดเกราะหมูเหรอคือเอาเนื้อหมูมาแลกดาบโอเคได้เดี๋ยวฉันจะเอาเนื้อหมูมาแลกดาบละกันนะว่าแต่ตรงนั้นมีอะไรเนี่ย shovel ครับฟู โอ้ quest ฉลามของข้าฉลามโอ้ no ตายแล้วฉลามฉันแลกหินขึ้น up level โอเคเราไปฆ่าพวกหมูกันดีกว่าครับว่าไงเราสามารถฆ่าคนแทนหมูได้ไหมฆ่าคนแทนหมูได้ไหม เดี๋ยวนะทำไมหมูเวลหนึ่งมันฆ่าเราตายเลยโอ้เตอไอหมูตัวนี้มันเป็นหมูวิเศษหรือไงทุกคนเราไม่ยอมเราไปตีหมูอีกรอบเราจะไปตีหมูอีกรอบนี่ไงโดนฉันตีไปหมูนี่เน่นี่เน่เจ้าหมู ทุกคนที่ผมเวลหาแล้วโอ้ยเจ้าหมูโอ้ยโอ้ยเจ้าหมูทุกคนมันกัดเจ็บมากโอ้ยทุกคนผมต้องวิ่งแล้วตีแรงเกินตีแรงเกินทุกคนนี่นี่นี่วิ่งก่อนทุกคนโอ้ยเจ้าหมูมีหมาป่าหมาป่าที่ดุร้ายหมาป่าที่ดุร้ายนี่เจ้าหมูเจ้าหมูทุกคนคือแบบเหมือนเขา เจ้าหมูนี่มันโหดเกินแต่ว่าฆ่าหมูคือเราได้เงินด้วยนะครับทุกคนโอ้นี่คืออะไรอะ Little Duck Sword เหรอว้าวขอบคุณมากเลยแอดมินผมขอบคุณมากผมจะเอาไปฆ่าหมูครับมาแอดมินฉันมาแล้วแอดมินแอดมินนี่ดาบแอดมินทุกคนอันนี้ผมคือแอดมินคนหนึ่งแอดมินฟรีโตสนี่แอดมินฟรีโตสสุนัขฟูฟูนี่สุนัขฟูฟูยังไงนี่สุนัขฟูฟูเหรอฟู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 นี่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  มาดิสุนัขฟูฟู มาดิมาดิมาดิ ปึ๊บ ทุกคนแบบว่าพวกนี้มันแบบกากเกินไปทุกคนเราจะไปที่ที่มันโหดกว่านี้สลามเหรอสลามเหมือนจะไม่ใช่แฮะโอ้มี hoglin อยู่ตรงนี้ว้า คือแบบเสื้อเกราะ Little Duck นี่คือไม่ได้ช่วยอะไรเลยทุกคน โอ้ย หรือว่ามันแบบมีระบบอัพเวลวะ แล้วว่าตรงกลางมี quest เริ่มต้นใหม่ให้ทำด้วยทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากไปเสี่ยงอะไรมากก็แค่มานั่งตัดไม้แล้วก็แลกของแบบว่า quest เริ่มต้นใหม่นะครับก็มีอยู่3ระดับเลยนะครับแล้วก็สามารถแลกแร่ตรงนี้นะจ๊ะ ผมคาใจกับ dungeon นะทุกคน ผมจะไปตบเว้ยผมจะสู้กับมันอีกรอบนี่ไงนี่ทุกคนเราจะวิ่งไปสุดขอบฟ้าเพื่อดูว่ามีตัวอะไรเบื้องหลัง บาโฟ นี่แน่ นี่แน่ มาสิ Hoglin มาดิแล้วมันโหดอย่างนี้วะทุกคนเฮ้ยผมจะสู้ Hoglin ได้ยังไงอะตายหมดตายหมด เจ้าหมูบางอาจมากัดฉันตายหมดฮ่าฮ่าตอนนี้คือแบบเราโรคจิตมากทุกคนเราไล่ฆ่าหมูโอ้ยหมูนี่มันก็กัดเจ็บเกินทุกคน อันนี้คือแบบไม่ต้องพูดอะไรมากครับคนทีเดียวโอ้ยนี่คือโอ้นี่โซนตีบอสทุกคนมีบอสด้วยนี่ไงบอสโอ้ยบอสโอ้ยทุกคนบอสออกตีแรงมากโอ้ตอนนี้มันตีมันไล่ตามผมทุกคนเพราะผมไปตีตูดมันก็มาดิครับเหมือนลอยเวนโอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยวิ่งก่อนเฮ้ยมาดิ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 นี่มันรอโอ้ยหมวกแตกหมวกแตกทุกคนเราใส่นี้ไปก่อน ออกก่อนออกยังไงอะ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 ทุกคนคือมันน่าจะใกล้ตายนะครับผมโอเค มันตายแล้วผมได้เงิน 7,900 เลยเหรอว้าวผมฆ่าออกได้เงินตั้ง 7,000 เนี่ยทุกคนผมนี่มันโหดจริงๆโอ้แรงไปโทษทีฉันเป็นเทพทู time to แก้แค้นนี่ถึงเวลาแก้แค้นของเราทุกคนความเกลียดแค้นที่ฉันมีให้ Hoglin ธนูใช้ได้หรือเปล่าอะโอเคใช้ไม่ได้ทุกคนนี่มันไม่ตาย โอ้ย โอ้ยอย่าลุมสิโอ้ยอย่าลุมมีมันตีฉันทีเดียวตายฉันตีมันทีเดียวไม่ตายอ่ะไอ้นี่แน่เป็นไง Hoglin เหรอนึกว่าเจ๋งไงฆ่าทีเดียวทีเดียวเลยไม่ทีเดียวหรอกตีหลายทีมากทุกคนเราวิ่งไปอื่นดีกว่าโอ้โห โอเคทุกคนผมว่าผมต้องร่วมด้วยความพยายามแล้วเราไปดูแบบว่าsurvival ปกติกันดีกว่าครับทุกคนนะเขาไม่ได้โปรจ้างผมมาโปรโมทแบบว่า dungeon ทุกคนมานี่คือแบบปกติครับทุกคนนี่คือ teleport สุ่มมันจะสุ่มไปไหนเอ่ยทุกคนเดี๋ยวนี้ผมหน้าจอดำว้าวนี่ผมมาอยู่ที่ biome savanna นะครับผมจะสร้างบ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมแม่มุมเพื่อนรักใช่ไหมพี่เพื่อนรักเอ้ยทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมนะก็มีประมาณนี้ครับทุกคนนะใครที่อยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้หน้าผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน see you again นะครับบ๊ายบายวู้ฮู้